ฮัลโหลบริษัทอีออนเหรอคะสวัสดีค่ะดิฉันคุณลสตรียินดีรับใช้ค่ะพี่ทำเรื่องกู้ทำนมไว้นะคะค่ะขอทราบชื่อจริงด้วยค่ะชื่อเลรคคะสุรินค่ะสอสาราสะรุสอเสือค่ะสุรินบ้าพอคขแต่งเลยสาสาราคะค่ะสเสือก็สอเสือค่ะแล้วนามสกุลละคะพองอินเซผ่องนกเอี้ยงใช่ไหมคะนกเอี้ยงที่เรียอินเซค่ะใจเย็นๆสิคะตอนนี้ทางเรากำลังรีบดำเนินการให้อยู่ค่ะ จะเริ่มบริการยน,นักหนาคะค่ะทราบค่ะว่าอยากได้นมใจร้อนเดี๋ยวนมไม่สวยนะคะด,ด่วนอยากได้นมเดี๋ยวนี้นมนมนมค่ะอยากทำนมเข้าใจไหมคบสวัสดีค่ะดิฉันคือหลักสตียินดีรับใช้ค่ะค่ะเรื่องกู้ทำนมนะคะขอทราบชื่อจริงได้ค่ะบอกกี่เที่ยวแล้วคะชื่อน่ะบอกคิดก็ะะอายทุกที บอกมาเถอะค่ะดิฉันไม่บอกใครหรอกค่ะสุรินสุรินสุรินใกล้ใกล้บุรีรัมใช่ไหมคะไม่ใช่บุรีรัมไม่ใช่จะโสสุรินนามสกุลพ่องกินทรีค่ะตอนนี้ทั้งเรากาลังตรวจสอบเอกสารของคุณสุรินอยู่ค่ะตรวจสอบอะไรกันนกักกรนาห์รัฐบาลทุกชุดทำไมไม่ไปตรวจสอบเขาบ้างทุกชุดเลยรัฐบาลด่วนเลยเรื่องนมนแพ้มัน ดูที่นี่นั่นก็หงเด็กิีพฉามมากเลยเราจะรีบตรวจสอบเอกสารเรื่องกู้ทำนมให้นะคะแต่เรื่องตรวจสอบรัฐบาลคุณสุลินต้องดาเนินการเองะค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนะครับกราณนากดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับยะ MB อ t u d i o บ๊บายบาย